สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ หากินตามเคยเก่าครับรอยั่งเก่านี่ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลากดครับ เจียมเงี้ยกันพี่น้องคลิปนี้จะบ่ยาวแล้วครับ ใช้เงี้ยปลาเฉียบไก่ครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ อ่ะรุ่นหลังแหลกครับพี่น้อง อย่ามาเงินอย่ามาแรงไทยพี่น้องตอนยามเบ็ดเบิ่งครับ นี่ครับเฮีย ประมาณนี้ครับเฮีย ครับ อ่ะนี่ครับหลังแรกครับ เสียบพุ่มปลาพุ่มลงไปพี่น้อง เสียบเพี้ยน้ำนั่น เอาน้ำเที่ยวขึ้นเที่ยวบก ครับ หลังแรกพี่น้อง เฮียไปฉับไก่ครับปรากฏเสียบแค่น้ำไปน้ำแค่น้ำบก บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง นะครับ บรรยากาศรอบยัง พาพี่น้องมาหาอยู่หากินที่เก่าตามเคย เสียเบ็ดปรากฏ หลังจากน้ำบกพี่น้อง ครับหมายที่สอง ของใส่มันจะประมาณหลังสองหลังพี่น้อง หางแถว ฟังจากพวกนี้ครับน้ำบกไม่บ้านหรือฝนมันเลย หลังที่สองครับ ปลาขาวหน่อยกับเสียบได้คือกันครับ โอ้ย มองไทยกับบ่หมอปานใดพี่น้องไทยจังเฮียพี่น้องเอ้ย ก่อหลังเลยครับนี่ ต้องใส่เพียน้ำจักหน่อย ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะน้ำมันบกไว้แต่ละมื้อ หลังไม้นี่ประมาณสองหลัง ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวสิเรียนหากินของมันเอง น้องเคยมีบ่ครับ ปลาน้ำอ้อยพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับ เป็นปลาน้ำอ้อย หลังจากน้ำบก โอ้ย จับง่ายแท้ ปลาตัวนี้คือจับง่ายเลยพี่น้อง แม่นสิหมานแต่บ่เบ็ดหลังนี่ ครับ จับกลางตัว ปลาขาวมันก็กินอยู่ครับพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยทนปานใดครับ บ่คือปลาเฉียบไก่ เดี๋ยวมื้อแลงมันจับเบ็ดลงไหมครับ น้ำมันบกไว อยู่ประมาณนี้ อ่ะ เบ็ดปลากดใกล้จะได้ตกแล้วครับพี่น้อง น้ำกำลังบกครับ รอคอยอีกบ่โดนครับ น้ำบ่ขึ้นมาอีกเด้อ เดี๋ยวได้ตกเบ็ดปลากดแล้วเฮาบาดนี้ โอ้ ด่างซิ่งจน ด่างซิ่งเขาเจ้าพี่น้อง ปลาตะเพียน มันละตัวสองตัวอยู่ครับ ข้างล่างนี่ เขาเจ้ากลางเลยนี่ ห่างเลย เดี๋ยวเขาเจ้าอยู่ได้พี่น้อง ตะเพียนใหญ่ เอ้า เบิ่งให้กันนะ คือเบ็ดแต่ว่า อ๋อ เบิ่งไม้เหมือนกันพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสองหลังอยู่ครับ นะ หลังต่อไป เดี๋ยวหาเหยื่อไปจะไก่เสียบก่อน มีบ่ โอ้ มีแต่ปลาขาวหน่อย ปลาเฉียบไก่เป็นจั่งใดเบิดเนาะ นี่ อ้าว หลุดมือซ้ำพี่น้อง ไปเสียบปลาขาวคือเก่าหั่นล่ะ เนี่ย หลุดมือดีแต่ ใส่เปียน้ำไปเลยครับ นี่พี่น้อง เศษเหือใหม่ครับ เศษงามเหมือนจักความยังไหลมากองกันเต็มอยู่ ของใส่กับบ่ค่อยมีปานใด หลังนี้ใส่ปลาตองครับ ปลาจะเป็นตัวใหญ่จักหน่อยพี่น้อง มาแลงบุญปลาตองนะครับ หลังนี้ ครับ เบ็ดของประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาลุ้นปลาตองหลังนี้แหละ ลอย เสียบเปียน้ำไปแล้วครับ มือมันนี่ เราปลาใหญ่ขึ้นครับ ขึ้นครับ เห็นบ่ผม เห็นบ่พี่น้อง ปลาเก้า ปลาตองไก่ ปลาตองไก่ยังกินอยู่กลางน้ำ โอ้ กินไปตัวทีบตัวเดียวเนาะ ครับพี่น้องเห็นบ่ กำลังบ่ ทำโลบ่ ประมาณ 2 โลครับพี่น้อง ปลาตองไก่ใหญ่ครับ ใส่เบ็ดอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ที่นี่ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะ วิถีอีสานครับ การหาอยู่หากินพี่น้อง ครั้งสุดท้ายครับ ใส่เบ็ด หลังจากน้ำบกพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ รอลุ้น ถ้ารอลุ้นตอนแลงครับพี่น้อง แต่สิมายามพี่น้องเบิ่งว่าสิมีจักโตบ่ นี่ครับ เหยื่อลูกปลาครับ ลาพาจากพี่น้องครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ